สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามารับชมเหรียญหลวงปู่สิมข้าวหลามตัดปี17เป็นเหรียญรุ่นที่9นะครับ หลวงปู่สิมท่านเป็นพระทางสายป่า เป็นศิษย์หลวงปู่มั่นนะครับ สายนี้เป็นสายปฏิบัติเครื่องรางแต่ละชิ้นที่ท่านสร้างมา จึงมั่นใจในพุทธคุณได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลใจ น่าใช้ทุกรุ่นนะครับ โดยเฉพาะเหรียญนี้นะครับ ออกแบบมาได้งดงามแปลกตามากนะครับ เรามาดูภาพรวมของเหรียญกันก่อนเลยนะครับ เหรียญนี้จะเป็นทรงข้าวหลามตัดนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับ ด้านข้างนะครับจะมีเว้าลงไป ออกแบบมาได้งดงามมากนะครับ เรามาดูด้านหน้าเหรียญกันก่อนเลยนะครับ ตรงหูเหรียญนะครับ สังเกตหูเหรียญนะครับ จะมีลักษณะเป็น2ชั้นชัดเจนนะครับ จะมี ร่องลงไปนะครับ เป็นแบ่งเป็นชั้นด้านในกับชั้นด้านนอกนะครับ รูเจาะเล็กนะครับ เล็กพอดี กับ น่าจะพอดีกับ ห่วงนะครับ ต่อมานะครับมาดูกระหนกนะครับ กระหนกมีความคมชัดนะครับ งดงามนะครับ คม ขอบเหรียญนะครับ สังเกตขอบเหรียญด้านในนะครับ จะมีลักษณะเนื้อเกินเป็นขยัก จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ จะมีลักษณะเนื้อเกินออกมานะครับ ตลอดรอบเหรียญนะครับ แต่จะมี ช่วงเว้น ช่วงไม่เต็มนะครับ ตรงนี้จะเป็นเนื้อเกินที่เต็ม เนี่ยนะครับ จะมีลักษณะเนื้อเกินเป็นธรรมชาติเลยนะครับ ของสำหรับเป็นเอกลักษณ์สำหรับเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับ ผิวเหรียญนะครับ เรามาดูที่ผิวเหรียญ ผิวเหรียญมีลักษณะเรียบตึงนะครับ แต่ลองตะแคงดูดีๆนะครับ จะเห็น เส้นเสี้ยนนะครับ เส้นขนแมว เนี่ยครับ เกิดจากการแกะบล็อกสดนะครับ จะมีเส้น เสี้ยนแกะบล็อก เส้นขนแมวนะครับ เนี่ยครับ แต่อันนี้จะเป็น รัศมีแรงกระแทกนะครับ เส้นขนแมว นี่เส้นขนแมว จากการแกะบล็อกนะครับ บริเวณทางด้าน ซ้ายของเหรียญนะครับ จะเห็นชัด เส้นเสี้ยนจากการแต่งบล็อกแกะบล็อกนะครับ กระจายอยู่ทั่วแล้วก็มีเส้น รัศมีนะครับแรงปั๊มกระแทกก็กระจายอยู่ทั่วเหรียญเป็นธรรมชาติของเหรียญเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูที่ใบหน้าหลวงพ่อนะครับหลวงปู่นะครับ ใบหน้าหลวงปู่นะครับคมชัดนะครับมีมิติ มี เส้นรัศมีแรงกระแทกนะครับอยู่บริเวณ รอบใบหน้าหลวงปู่นะครับ ดวงตานะครับมี ความคมนะครับมีมิติลึกลงไปนะครับ เม็ด ตาคมชัดนะครับ สังเกตในเม็ดตานะครับคมชัด สังเกตเม็ดตาด้านขวานะครับด้านในจะมีเส้น วิ่งอยู่นะครับ เม็ดตาด้านในด้านขวานะครับ นี่นะครับจะมีเส้น นี่นะครับจะมีเส้นอยู่ ในดวงตานะครับ รายละเอียดคมชัดนะครับดวงตาลึก มีมิตินะครับใบหู ใบหน้านะครับ ลึกคมชัดนะครับ บริเวณคอ จีวร ถ้าสังเกตดีๆนะครับจะเห็นเม็ดไข่ปลา บริเวณใต้คางนะครับเยื้องมาทางขวาเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นเพิ่มจุดสังเกตนะครับจุดพิจารณาอีกหนึ่งจุดนะครับนี่นะครับบริเวณนี้ เพิ่มรายละเอียดในการพิจารณานะครับ จะมีลักษณะเม็ดไข่ปลาเล็กๆอยู่ นี่นะครับเส้นการแกะพิมพ์นะครับ เป็นธรรมชาติ ลายจีวรนะครับคมชัด นี่นะครับตอกโค้ดนะครับสอเสือนะครับ โค้ดเป็นโค้ดตอกนะครับมีลักษณะคมนะครับถึงแม้ตัวโค้ดจะ มีลักษณะที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแต่เราจะเห็นขอบสังเกตการตอกนะครับจะมีขอบสันแบ่งชัดเจนนะครับ มีความคมเป็นมิตินะครับไม่เหมือนโค้ดถอดออกมานะครับ ถ้าโค้ดที่ถอดออกมาจะไม่มีขอบสันที่คมเป็นมิติอย่างนี้นะครับ สังเกตเส้นเสี้ยนด้านในนะครับก็ยังเห็นรายละเอียดเส้นเสี้ยน เป็นโค้ดตอกนะครับ ลายจีวร งดงามนะครับมีรายละเอียด ชัดเจนนะครับมีเส้นริ้วๆๆตรงลายจีวรนะครับ เกิดจากการแกะบล็อกนะครับ เส้นลายจีวรแตกมาจนถึง ตัวหนังสือด้านล่างนะครับ นี่นะครับ มาชน บริเวณสระ ไม้หันอากาศนะครับ หางของปลายจีวรก็จะมาชน เป็นธรรมชาติเลย ปลายจีวรนะครับมีลักษณะคมนะครับตรงปลาย เนี่ยครับแขนรายละเอียดการแกะนะครับเป็นธรรมชาติมาก อีกหนึ่งจุดนะครับบริเวณก่อน บ่านะครับบ่าด้านขวานะครับจะมีเนื้อเกินบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับจุดสังเกต สำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะครับผมเห็น มี เท่าที่เห็นมี2บล็อกนะครับอีกบล็อกหนึ่งแต่รายละเอียดโดยรวมดูใกล้เคียงกันหมดนะครับ อาจจะเกิดจากการชำรุดในการปั๊มนะครับจะมีเส้นขีดตรงนี้นะครับถ้ามีเส้นขีดตรงนี้ ตรงตัวหนังสือตรงนี้นะครับจะไม่มีขีดนี่ครับแต่ถ้ามีจุด ตรงนี้นะครับ ตัวหนังสือ ตรงนี้นะครับจะมีเส้นขีด ต่อเต่ามาวอแหวนเนี่ยนะครับจะมีเส้นขีด แต่รายละเอียดโดยรวมใกล้เคียงกันนะครับ นี่นะครับจะมีเนื้อเกินบริเวณ ใกล้ๆบ่า นี่ครับ จะมีเส้นขีด เส้นแตกมานะครับจากต่อเต่ามาวอแหวนนะครับตัดผ่านวอแหวนเลย และตรงนอหนูนะครับสังเกตบริเวณด้านล่างของนอหนูเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะเนื้อเกินเป็นติ่งเนื้อนิดนึงนะครับ โดยรวมนะครับ ด้านหน้านะครับมีความคมชัดนะครับโค้ด จุดตำหนิเนื้อเกินนะครับเราพลิกดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเรามาดูที่ รูเจาะก่อนเลยนะครับ รูเจาะนะครับมีลักษณะปิ้น เนื้อปิ้นนะครับเยอะเลยนะครับ เป็นธรรมชาติเลยลักษณะการปิ้นหูเหรียญนี้ดูง่ายเลยนะครับรูเล็กนะครับรูเจาะเล็ก ขอบเหรียญนะครับคมนะครับ ตั้งคมไม่สูงจนเกินไปนะครับแต่ สังเกตเห็นความคมได้นะครับชัดเจนนะครับไม่ล้ม ขอบคมชัดมีเส้นวิ่งเส้นรัศมีนะครับชนขอบ มีครีบเนื้อเกินนะครับปิ้น บริเวณขอบเหรียญนะครับเป็นธรรมชาติดูง่ายเลยนะครับ นี่นะครับมีครีบเนี่ยเกินนะครับ ปิ้น เกิดจากการปั๊มนะครับเป็นลักษณะที่เกิดจากการปั๊ม เป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณาดูง่ายเลยนะครับ ต่อมานะครับดูที่ตัวหนังสือนะครับตัวสระโอตัวรอเรือนะครับปลายหางคมนะครับ แหลมชี้มีมิตินะครับ เกถอดมาจะไม่คมอย่างนี้นะครับ นี่นะครับตัวอักษร ตัวหนังสือคมนะครับ เป็นแท่งสัน รายละเอียดตัวหนังสืองดงามมากนะครับฟอนต์ ถือว่าเป็นฟอนต์ตัวหนังสือที่งดงามมาก เป็นแท่งเลยนะครับคมสัน ต่อมานะครับกระหนกเนี่ยนะครับ บริเวณปลายกระหนกนะครับ ทั้งสองด้านของปลายกระหนก เนี่ยนะครับ จะมีเส้นวิ่งคมๆนะครับ ตรงนี้ก็จะคมมาถึงหอหีบเนี่ยนะครับมีความคม เนี่ยนะครับ คมชัดเลย เส้นแตกคมๆเลย เกถอดจะเบอร์นะครับเส้นวิ่งนะครับแรงกระแทกปั๊มรัศมีเป็นธรรมชาตินะครับ เส้นไหลนะครับตามตัวหนังสือนะครับเป็นจุดพิจารณานะครับ ยันนะครับคมชัดเป็นสันเลยนะครับนี่เป็นแท่งเลย ยันตะแคงดูนะครับ ส่วนที่ล้มมีนะครับเกิดจากการปั๊มแต่ว่า มิติของตัวยัน เป็นสันคมนะครับ และตรงนี้คืออีกหนึ่งจุดนะครับตรงคำว่าหลวงนะครับ จะมีเส้นขนแมววิ่งนะครับยาวตั้งแต่ลอลิงมาถึงงองูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณานะครับ บริเวณนี้ครับขอบด้านในจะมีเส้น วิ่งอยู่ เนี่ยครับจะมีเส้น เป็นขนแมวยาวๆหนึ่งเส้น เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเป็นโค้ดตอกนะครับอีกหนึ่งจุดที่เราพิจารณาโค้ดตอก เพิ่มรายละเอียดในการพิจารณาได้นะครับก็คือ แรงสะดุ้งนะครับจากการตอกด้านหน้านะครับ นี่นะครับเป็นธรรมชาติถ้าโค้ดตอกจะเกิดการสะดุ้งอย่างนี้นะครับสะดุ้งเป็นธรรมชาตินะครับถ้าถอดมา ก็จะไม่เป็นลักษณะนี้นะครับ อาจจะถอดติดเป็นตุ่มๆแต่ไม่ลักษณะการตอกเหมือนเราตอกลงไปในโลหะนะครับนี่นะครับ เป็นการสะดุ้งนะครับ ของการตอกโค้ด ธรรมชาติเลยอย่างนี้ดูง่ายเลยนะครับ ต่อมาครับเรามาดูที่ขอบตัวตัดกันนะครับ ตัดนะครับฉีกล่างนะครับแต่ตัดค่อนข้าง คมนะครับตัวตัด นะครับบังคับบอก แล้วก็จะมีร่อง นี่นะครับตัวตัดลักษณะตัวตัด ค่อนข้างตัดคมนะครับแต่มีการฉีกด้านล่าง นี่แบบนี้จะเป็นตัดฉีกนะครับ ตัวตัดนะครับ ประมาณนี้นะครับขอบตัวตัดขอบข้าง เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยน่าใช้เลยนะครับ ทรงเหรียญดีไซน์นะครับแปลกตางดงามน่าใช้นะครับรายละเอียดความคม ด้านพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับ ประมาณนี้นะครับรายละเอียดฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับเราจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับ